ตลาดแอฟริกา ตลาดแอฟริกาเป็นตลาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทย ประกอบไปด้วยประเทศที่น่าสนใจทางด้านเศรษฐกิจ อาทิแอฟริกาใต้ ไนจีเรีย และเคนยา ซึ่งทั้ง 3 ประเทศยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือสคต.กระทรวงพาณิชย์ด้วย โดยการค้าระหว่างไทยกับแอฟริกา มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยไทยเป็นฝ่ายได้ดุลการค้ามาโดยตลอดแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่และมีประชากรอาศัยอยู่กว่า 1,200 ล้านคน มากเป็นอันดับ 2 รองจากทวีปเอเชีย ประกอบไปด้วยประเทศกำลังพัฒนาและพัฒนาน้อยที่สุดรวม 54 ประเทศ หากอ้างอิงตามหลักภูมิศาสตร์จะสามารถแบ่งได้ 5 ภูมิภาคใหญ่ประกอบไปด้วยแอฟริกาเหนือ แอฟริกาตะวันตก แอฟริกากลาง แอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ ตั้งแต่ยุคหลังอาณานิคม ประเทศตะวันตกได้มีการแบ่งทวีปแอฟริกาออกเป็น 2 ภูมิภาค คือแอฟริกาเหนือหรืออาหรับแอฟริกา และซับซาฮาราแอฟริกา หรือแบล็กแอฟริกา เนื่องจากความแตกต่างของพื้นฐานทางการเมืองและวัฒนธรรมของสองภูมิภาคนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยซับซาฮาราแอฟริกา หรือ SSA ประกอบด้วยสังคมและวัฒนธรรมแอฟริกันดั้งเดิม หรือ Black Race ในขณะที่แอฟริกาเหนือจะมีรากฐานทางสังคมและวัฒนธรรมมาจากตะวันออกกลาง และด้วยขนาดพื้นที่และความหนาแน่นของประชากรจึงทำให้แอฟริกามีความต้องการสูงอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ ในปัจจุบันสถานการณ์ของตลาดโดยรวมของตลาดแอฟริกายังจะเห็นได้ว่ามี demand สูงกว่า supply ทำให้ความต้องการทรัพยากรมีปริมาณสูงต่อเนื่องสม่ำเสมอ ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทย แอฟริกาใต้ถือเป็นศูนย์กลางด้านธุรกิจของทวีปแอฟริกา เป็นประเทศที่มีภูมิทัศน์สวยงาม และมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่ง พื้นที่เศรษฐกิจของแอฟริกาใต้ถือเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของทวีป มีประชากรกว่า 59 ล้านคน เศรษฐกิจของแอฟริกาใต้มีขนาดใหญ่ที่สุดในซับซาฮาราแอฟริกา คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 33 ของเศรษฐกิจทั้งหมด และแอฟริกาใต้ยังเป็นคู่ค้าอันดับที่ 1 ของไทยในทวีปแอฟริกา ในขณะที่ไทยเป็นคู่ค้าอันดับที่ 1 ของแอฟริกาใต้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไนจีเรียเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงที่สุดในภูมิภาคแอฟริกา โดยมีอัตราการขยายตัวของจำนวนประชากรประมาณ 2.6% ต่อปี จากการสำรวจในปี 2019 ไนจีเรียมีประชากรสูงถึง 201 ล้านคน ทำให้ความต้องการทรัพยากรของคนในประเทศมีอัตราสูง ควบคู่ไปกับอัตราการเติบโตของจำนวนประชากร ในขณะที่ทรัพยากรในประเทศนั้นมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้หลายประเทศมองเห็นโอกาสจากอัตราการเติบโตดังกล่าว เข้าไปเปิดตลาดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของไนจีเรียที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เคนยาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ส่งออกไทยที่สนใจจะขยายตลาดไปยังภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ด้วยจุดเด่นหลายประการ อาทิ เศรษฐกิจโตเฉลี่ยสูงถึงปีละ 6% เมื่อเทียบกับ 3.6% ของทวีปแอฟริกาไม่รวมตอนเหนือ และมีระบบโลจิสติกส์ที่ดีที่สุดในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกอีกด้วย ทั้งรัฐบาลเคนยามีนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ โดยกำหนดมาตรการที่เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติลงทุนได้โดยตรง ไม่จำเป็นต้องมีหุ้นส่วนเป็นคนท้องถิ่น รวมทั้งให้การสนับสนุนและสิทธิพิเศษสำหรับภาคธุรกิจที่เน้นเรื่องการพัฒนาหรือสาขาที่เคนยายังขาดแคลน เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกษตรแปรรูป การสื่อสาร สถาบันการเงิน เทคโนโลยี การผลิตและการค้า การก่อสร้าง เป็นต้น ทำให้เคนยาเป็นประเทศที่มีทั้งโอกาสและจุดเริ่มต้นของการเจาะตลาดแอฟริกาตะวันออกของผู้ประกอบการไทยที่น่าสนใจ โอกาสของผู้ประกอบการไทยและการสนับสนุนจากภาครัฐ ตลาดแอฟริกาเป็นตลาดใหญ่และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะขยายตลาด โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมการเกษตร กลุ่มสินค้าทางการเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่น ๆ ที่ยังมีความต้องการที่สูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้ประกอบการไทยไม่ควรมองข้าม